มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วครับเลขเด็ดอาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณพี่น้องเออ สึงงวดก่อน ขอข้าวกับผมซ่องตัวกาวห้ากับผมสึงงวดก่อนนะครับเลขมาหมดตั้งสามตัวนะครับอยู่ในกลุ่มก้องในอ่างน้ำมนต์นะครับผมก็มีหลายคนครับที่ได้โต๊ะข้องวัดบันทีสิบหกพฤษภาแล้วการนำข้องมาเกบนนะครับผมหลายๆคนครับ ก็วันนี้ครับมาแล้วครับก็งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ครับผม ก็มีตัวเล็กโยตั้งหมดออกตัวพี่น้องเออ ซึ่ง เป็นตัวเล็กเป็นกลุ่มสามตัวและสองตัวพี่น้อง ก็กลุ่มสามตัวที่เกาะกลุ่มกันโยสามตัวก็มี อา ซี เก้าพี่น้อง และเกาะกลุ่มสองตัว มีสองศูนย์พี่น้องและก็มีแปดอีกตัวพี่น้องถึงลอยมาโยอ่าตัวเดียวพี่น้องเออ ก็ตัวเล็กทั้งหมดที่โยในอ่างน้ำมนต์ครับผมก็มีเหล็กศูนย์สองสี่ ห้าแปดและเก้าพี่น้องเออ ก็ว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามจงครูบ่าวชวนเที่ยวด้วยกับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปพี่น้องเออ ก็โปรดใจวิทยาญาณในการรับชมรับฟังนะพี่น้องนะ ก็การเสี่ยงโจกกับมันเสี่ยงอยู่แล้วแต่เราควรจบเรื่องตัวเล็กก็ต้องเสี่ยงกันต่อไปพี่น้องเออพบกันไม่คลิปหน้ากับผมกับนุ่มตายอารมณ์ดีกูเบาชวนเที่ยวกับผม